สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ สาวสกลคนไกลบ้านค่ะ เป็นคนสกลนครมาอยู่สวีเดนได้ สิบสอง ปีแล้วค่ะ วันนี้มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เอาจะพูดภาษาญ้อเด้อค่ะ คนสกลอำเภอเมืองค่ะ ก็เว้าภาษาญ้อเนาะ เนี่ยค่ะ ตำบักหุ่งบักแฮ้วของโปรดของเฮานี่แล้ว หายังบ่ได้ได้เท่าตำบักหุ่ง แซ่บสุดละ เอาสเต็กมาแลกกับบ่ยอมเด้อค่ะเด้อ ปีกไก่ทอดค่ะ ปีกไก่ทอด นี่เด้อค่ะ อุ้มเห็ดเอ่มปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็ชุบเอ่อแป้งโกกิจักหน่อย ก็ได้อันบ่ได้ทอดในบ่ทอดในบ่ได้ทอดในน้ำมันนะคะ ทอดในเครื่อง air fryer นะ ที่หม้อหม้อทอดไร้น้ำมันนะที่เพิ่นกำลังฮิตๆกันเนาะ บ้านเฮาก็กำลังฮิตเนาะ เพิ่นก็กรอบได้ล่ะ อืม ได้การเพิ่นอยู่เด้ เนี่ยแหละค่ะ แซ่บ ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ ไม่ใส่อย่างอื่นเลยไหน ใส่น้ำปลาแล้วก็ เออ ใส่น้ำปลาแล้วก็อืม กระเทียมเนาะ มักกระเทียม มักกระเทียม มักพริกไทย แต่ว่าเครื่องปรุงอย่างอื่นคือใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียว ไม่ใส่อย่างอื่น เอาสเต็กมาแลกกับบ่ยอมค่ะ อีหลี กินอีหยังกับบ่ห้าว กินตำบักหุ่ง หยังกินหยังกับบ่แล้ว ไปกินอาหารฝรั่งมา กับฝรั่งกลับมาเฮือนก็หาตำบักหุ่งกินคือเก่าค่ะ มาอยู่สิบสองปีก็ยังบ่ได้ชินนำเพิ่นดอกค่ะ อาหารฝรั่งกินได้ค่ะ แต่ว่ากินได้บ่หลาย มันบ่แล้ว ใส่มือเด้อค่ะ อย่าบ่ต้องอัน อันใส่มือเด้อ ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างแอลกอฮอล์พร้อมค่ะ กินผู้เดียว เนาะ เราบ่ได้กินกับผู้ใด เราบ่ได้กินกับหมู่กับพวก อืม มือใหม่เด้อค่ะ มือใหม่หัด หัดลงคลิปวิดีโอ อันอยู่โควิดมันว่าง ว่างหลายโพด ก็เลยหาแนวเฮ็ด ดีก็อยู่ซื่อๆพันว่า แม่นบ่เนาะ สิเว้าสิเว้าพื้นให้ฟังค่ะ มื้อนี้เนาะไปซื้อ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งสะดอกว่า ฝรั่งสวีเดน เพิ่นบ่ได้ซีเรียสเรื่องโควิดจักจั่งใดก็จักเพิ่นคิดจั่งใดกันดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่หน้ากากเนาะ เฮาคนเอเชียเฮาอ่านข่าว เฮาก็วิตกกังวลคือเว้าล่ะวะ เข้าไปในห้าง เข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของกับสามีบ่ต้องเว้าไผไกลค่ะสามีอันอันผู้สามีนี่แหละค่ะก็ยังบ่ใส่เลยหน้ากาก ให้ใส่ยังบ่ใส่ค่ะ เว้ายากยาก ฝรั่งค่ะ ใส่ปุ๊บพอย่างเขาไปซื้อของปานโตประหลาดค่ะ เขามอง เพราะว่าใส่อยู่ผู้เดียว ผู้อื่นบ่คนอื่นทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ตบ่มีไผใส่ค่ะ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ ลาวละชิวกะด้อประเทศนี้ เว้าพื้นเรื่องเครียดแล้วเศร้าเว้าเนาะเฮา <laughs> กินดีกว่าค่ะ มามามา มาเด้อค่ะข้าวแลง ตอนนี้ประเทศสวีเดนเป็น เป็น เป็นหน้าร้อนค่ะ ฤดูร้อน เขาเอิ้นเนาะ แล้วสวีเดนเป็นประเทศที่ อากาศหนาวแห้ง ช่วงหน้าร้อนนี้ กลางคืนเพิ่นสิสั้น แต่กลางเว็นเพิ่นสิหลายค่ะ แต่อุ้มอยู่ทางภาคกลางของประเทศเนาะ พระอาทิตย์เพิ่นสิตกเที่ยงคืนพู้นล่ะ สี่ทุ่ม อันนี้ตอนนี้ประมาณจักทุ่มนอ เดี๋ยวสิเบิ่งก่อน ตอนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ เวลาสองทุ่มครึ่งเบิ่งเห็นบ่คะ อุ้มบ่ได้เปิดไฟได้นี่ อันนี้คือแสงจากข้างนอก จากหน้าต่างนอกเฮือน สองทุ่มครึ่ง แต่ว่ายังแจ้งจ่างปางอยู่ค่ะ เพิ่นยังแจ้งอยู่ สี่ทุ่มครึ่งกับปานสี่โมงแลงนี่แหละค่ะ เที่ยงคืนกับพระอาทิตย์เพิ่นจังสิลง ก็ประมาณตีสองตีสามก็เพิ่นก็ขึ้นแล้วค่ะ พระอาทิตย์ค่ะ นี่คือช่วงหน้าร้อนเนาะ ฤดูร้อนของสวีเดน <coughs> แถบสแกนดิเนเวียคือว่าแหละเพื่อนบ้านฟินลงฟินแลนด์นอร์เวย์เห็นบ่แต่นอร์เวย์เพิ่นสิดังกว่าสวีเดนค่ะ เอ่อ เพิ่นสิดังกว่า ก็เลย เพิ่นสิขึ้นชื่อเนาะผู้ใดก็มาเที่ยวค่ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะเพิ่นก็สิเว้านอร์เวย์เพิ่นสิเว้าค่ะแต่สวีเดน สวีเดน ฟินแลนด์คือเพื่อนบ้านกันค่ะ คือประเทศไทยกับลาวนี่แหละเพื่อนบ้านติดกันเขาล้อนี่แหละขี่รถไปก็ได้ค่ะขับรถข้ามประเทศก็ได้ค่ะ บ่ได้ไกลปานใด เดนมาร์ก ฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์เพื่อนเพื่อนบ้านเดียวติดแม่แม่ป้อแปะป้อแปะเดียวละค่ะ บ้านพี่เมืองน้องเนาะเขาเอิ้น ชอบกินค่ะ หอมแขก หอมแดงแข็ง แซ่บคือว่า เอาจับเจือค่ะ มาอยู่เมืองนอกค่ะ กินไปสั่งกะมดกะแซ่บมดคือว่าของของไทยเด้ของไทยเฮาอะ ของมาจากเมืองไทยผักพืชพืชผักผลไม้แซ่บเบิดมาอยู่นี่ค่ะ สำหรับอุ้มนะคะ อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกค่ะ <laughs> คือลูกกับสามีกับ confirm ลูกสาวนี่อยากเมื่อกระเดาะ ฮ้องแต่อยากเมื่อเมืองไทยลูกสาว ขนาดเพิ่นเกิดอยู่นี่เลยค่ะ พาเพิ่นเมื่อเมืองไทยเนี่ยโอ้ดีใจว่าซั่น มื้อนี้กินข้าวค่ำค่ะไป ไปช้อปปิ้งมา กว่าสิคอดฮอดเฮือนเนาะ กว่าสิเฮ็ดกว่าสิแล้ว กว่าสิได้กิน สามีกับลูกเพิ่นก็เฮ็ดอาหารฝรั่งเพิ่นค่ะ แซ่บแฮง สิเข้าเดือนสิงหาล่ะ หน้าร้อนเพิ่นกำลังสิบดละค่ะ สิหมดละ เข้าสิงหาเพิ่นฝนตกพร้อมค่ะ หน้าร้อนกับหน้าฝนรวมเดียว อาทิตย์นี้อากาศบ่ดีค่ะ ฝนตก แต่ว่าอยู่นี่อะค่ะ ฝนตกเพิ่นบ่ได้ ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้ารั่วคือบ้านเฮานะ บ่ได้ตกหนักปานนั้น เคยพาพาลูกสาวไปเมืองไทยเพิ่นเจอฝนบ้านเฮา บ่ดี ตื่นเต้นว่าซั่น เพิ่นว่า บ่เคยเห็นฝนตกหนักขนาดนั้นนะคะ ฝรั่งน้อย ตื่นตาตื่นใจ เด้อค่ะ แซ่บ แซ่บครับ อืม เอาละเนาะค่ะ อุ้มก็สิได้ไปแล้วเด้อ กินพอหอมปากหอมคอให้หมู่ๆเบิ่ง เพิ่ง เพิ่งหัดเฮ็ดวิดีโอเด้อค่ะ เพิ่งลงคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มแหน่เด้อค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด ให้เพื่อนๆชอบเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ